ข่าวลือ SAMSUNG Galaxy Z Fold 3 จะพับจอได้ 3 ตอน พร้อมซ่อนคีย์บอร์ดมาด้วย ข่าวลือ SAMSUNG Galaxy Z Fold 3 จะพับจอได้ 3 ตอน พร้อมซ่อนคีย์บอร์ดมาด้วย ล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy Z Fold 3 ที่เป็นสมาร์ทโฟนพับจอได้ ว่าจะเพิ่มลูกเล่นมากกว่าจอที่พับได้ครับ และอาจจะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบสไลด์อีกด้วยครับ เมื่อปี 2018 ทาง Samsung Display ได้ยื่นจดสิทธิบัตรจอแสดงผลกับ KIPO หรือสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของเกาหลี ซึ่งต่อมาครับเอกสารนี้ได้รับการเผยแพร่ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 ครับ ที่มีภาพร่างผลิตภัณฑ์รวมทั้งหมด 8 ชิ้นครับ พร้อมกับคำอธิบายสั้นๆ ตามรายงานของ Let's Go Digital ที่จำลอง render ภาพ 3 มิติ ซึ่งปรากฏว่าโทรศัพท์รุ่นนี้สามารถพับได้แบบ 3 ตอนเลยครับ และการพับแบบ 3 ตอนทำให้ขณะใช้งานในรูปแบบพับหน้าจอส่วนหนึ่งครับ จะหันออกจึงเป็นไปได้ว่าจะมีไว้เพื่อแสดงการแจ้งเตือนขณะที่เมื่อกางออกมาทั้งหมด หน้าจอจะมีขนาดใหญ่เท่ากับแท็บเล็ตดังนั้นครับ วัสดุที่ใช้หน้าจออาจเป็น UTG หรือที่เรียกว่า Ultra Thin Glass เพื่อเพิ่มการป้องกันครับ นอกจากการพับแบบ 3 ตอนได้แล้ว ยังมีข่าวลือออกมาอีกว่า จะมีการเพิ่มแป้นพิมพ์ขนาดเล็กซ่อนอยู่ด้วยครับโดยตำแหน่งจะซ่อนอยู่ที่ใต้จอหนึ่งครับ เมื่อเลื่อนออกมาจะพบกับคีย์บอร์ด รูปแบบ QWERT เป็นแบบเต็มเลยครับ ที่ใช้งานได้ทั้งขณะพับจอและกางออกมาจนสุดครับ แต่ส่วนนี้ครับยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ แต่ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่า แท้จริงแล้วสมาร์ทโฟนจอพับได้อย่าง SAMSUNG Galaxy Z Fold 3 จะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะครับ